สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะภารกิจวันนี้เราจะไปส่งน้ำลูกค้านะครับผม นะ3 แพ็คเราก็ส่งนะฮะ โอ้ มีคนงานไปอีก2 คนนะฮะมีตังกับมังกรไปด้วยนะฮะ อ่ะมาถึงบ้านยายน้อยแล้วนะฮะ มาพนักงานมายกน้ำเร็ว เปิดประตูด้วย
จักรยานออกมาว่ะ
ไอ้จำเพื่อนเฮ้ยไอ้เหี้ย
กลัวหมามันไล่เองตามมาตามเองขี่มานี่ เอาออกมา
อ่ะมีตังมายกน้ำแล้ว ยกน้ำไหวไหม
โอ้เก่ง้แท้
โอ เก่งเว้ย
โอ้มันเก่งอะเนาะลูกพ่อค้าแม่ค้ามันต้องเก่งแล้วเว้ย
ตีสองมาปั้นเบื่อเรียนไปไหมเฮ้ยเรียกว่าเฮ้ยเยี่ยมไอ้
เอาไปยกน้ำด้วย คนละแพ็คพอดี
ตีสอง โอเคสนใจ
<laughs> ไหวไหม ไปตรงไหนดี ทำไม่ไหววางก่อนได้นะพนักงานอ่ะ <laughs> ได้ตังมาหรือยังค่าน้ำ
ได้แล้ว
3 แพ็ค100 บาทขอบคุณลูกค้าด้วย <laughs>
ปลาตรงเบี้ยงนี้
ขากลับเรากลับกัน2 คนกับมีตังนะฮะเนื่องจากว่ามังกรจะขี่จักรยานกลับนะครับ เมื่อเช้าคุณพ่อขี่จักรยานมานะครับในพิธีแซนโดตานะฮะ เสร็จแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เมานะ <laughs> ขี่จักรยานกลับไม่ไหวนะฮะก็เลยมีญาติไปส่งนะครับเมื่อเช้านะครับ จักรยานเลยทิ้งไว้ที่นี่นั่นเองนะฮะ เรากลับกัน2 คน มา เอาเงินไปส่งคุณแม่ ค่าน้ำ3 แพ็ค จ่ายหรือยังค่าน้ำ ค่าน้ำยายน้อย อยู่ที่ร้านซับมั่งมีนะ จริงๆแล้วร้านนี้เป็นของน้องสาวด้วยคนนะ หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นร้านของพี่เสือนะ ไม่ใช่นะครับผมนะครับ ก็จะมีนะสินค้าอุปโภคบริโภคขายทุกชนิดนะครับ ก็เหมือนกับเป็นมินิมาร์ทขนาดใหญ่นะฮะ4ล็อกนะครับผม แล้วก็รวมถึงผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรนะครับ แล้วก็เสื้อผ้าด้วยใน บางส่วนนะครับผม แยงดักปลาก็มีนะฮะ ปุ๋ยอาหารสัตว์ก็มีนะครับผม พนักงานหิวขนมนะครับ ขนมอะไรเนี่ย
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ ตอนนี้กางเกงวอร์มนะฮะ ขายดีมากนะ อ้าว หนังสติ๊กก็มีนะฮะ มุมเสื้อผ้านะครับ ถ้วยถังกะละมังหม้อนะ อุปกรณ์ครัวนะฮะ เห็นไหมฮะโทน ครกสากยังมีเลยนะฮะ มีจานชามช้อนแก้วนะฮะ กลุ่ม stationery นะครับ เครื่องเขียนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก่อสร้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เรียกได้ว่ามาที่นี่นะฮะ ได้ของครบเลยนะฮะ เหมือนกับไปตลาดนั่นเองนะครับผม แพ็คนี้นะฮะ 2 ชิ้นนะฮะ 195 นะทุกคนนะฮะ คุณไปซื้อห้างอาจจะได้ประมาณ 189 หรือ 199 นะครับ ราคาไม่ต่างจากในห้างเลยนะฮะ แพ็คคู่นี้นะฮะ ในห้าง 85 นะครับ ร้านสะดวกซื้อขนาดใหญ่นะครับ 85 ที่นี่ขาย 80 นะฮะ ขนมนมเนยนะครับ อุปกรณ์ในครัวนะฮะ เครื่องปรุงต่างๆนะครับ นี่นะฮะ น้ำดื่ม3แพ็คร้อยที่ไปส่งมาเมื่อสักครู่นะฮะ มุมขนมนะครับผม ช่วงนี้เป็นเทศกาลแซนโดนตาหรือว่าศาสตร์เขมรนะครับ เราก็จะมีเรื่องของขนมไหว้นะครับ ผลไม้นะครับ จริงๆแล้วจะเยอะกว่านี้นะฮะแต่เนื่องจากว่าการไหว้นั้น วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะฮะก็ไม่ได้รับมาเพิ่มแล้วนะ สินค้าขายดีนะฮะ
อันนี้มันเปิดไม่ได้นี่มันเปิดได้
เดี๋ยวให้ดูว่าอะไรขายดีนะฮะอยู่ในนี้นะครับ อึ๊บนี่นะฮะน้ำแข็งนะฮะ เดี๋ยวก็5 บาทเดี๋ยวก็10 บาทนะฮะ ขายดีมากนะครับ ตักทั้งวันนะฮะ มุมเครื่องดื่มนะครับ นี่ก็น้ำแข็งอีกนะฮะน้ำเปล่าวิตามินซีเอา นี่อีกนะฮะเราต้องมีถังทั้งหมด4ถังนะฮะ ไม่รวมกับตู้เย็นอีกนะครับ ไอศครีมนี่จะเลิกขายแล้วนะฮะเพราะขายไม่ค่อยดีนะฮะเห็นบอกว่าค่าไฟ ขึ้นเยอะมากนะครับ นะส่วนที่ขายดีที่สุดในร้านนะฮะอยู่จังหวัดสุรินทร์ก็ต้องเป็นสิ่งนี้เลยนะฮะ <laughs> นะฮะแอลกอฮอล์นะครับผมนะครับมีทุกยี่ห้อนะฮะ นี่ก็คือร้านซับมั่งมีนั่นเองนะครับผม นะที่นี่ยังบริการในเรื่องนะเติมเงินโอนเงินนะฮะแล้วก็รับบัตร นะของทางภาครัฐทุกชนิดนะฮะ เป็น one stop service เลยนะครับผม เปิดมาได้ ครึ่งปีแล้วนะครับ ถ้าใครจำได้เนาะนะฮะตอนนั้นก็เดือนมีนาคมนะฮะ นะฮะก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมสั่งซื้อ TP Skin TP Coffee 4 Buckthorn Plus Beta Glucan ผ่านช่อง YouTube เสือพาไปนะ 0927947526 นะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปแล้วก็ดูโฆษณาให้นะครับ เสือพาไป นะครับน้องมีตังและน้องมังกรนะฮะขอบคุณที่ให้ความอนุเคราะห์นะฮะ ให้กับการดูโฆษณาให้กับเรานะครับผมขอบพระคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผมนะคลิปนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ